สวัสดีครับผมบ้านเตาหากินเราสูงครับผม วันนี้พามากินของสูงนะครับเด้อ มาหอกระจัดเลยครับวันนี้ มาหอกระจัดเลยครับ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอุ้ยมีอยู่ตัวนั้นว่าแต่มันบ่มีว่ะ
นี่อยู่เนาะ กำลังมาจากกลับมาจากบุรีรัมย์ครับกำลังกลับมาจากบ้านครับ มาหอกระจัดเลยครับ ก็ต้องงอหลายย้ายหางครับ
ชอบจังเลย
หากินเลาะทุ่งมีลีครับนี่ หางหัวเลยครับ
เจมาเจอเลยใครว่าครับ อ๋อเหรอ
อู้เฮียอ้วน
ยังตก
เหมือน
โอ้ค่อยน้อยอยู่หัน
กลับมาคลองใหญ่อาทิตย์หน้า
ไป
มันแล้ว ครับมาเบิ้งจัดๆเลยครับ
ขอออกแน่ขอออกก่อนขอออกก่อน
ติดการคนแล้วคนนี้
บอกข้อพ่นแหม่ข้อใบมองก็ล่างถ้วย
อู้ใครไหมเบิ้งมายัง
เออนั่นนะของแท้มันจังโดนมันจะแล้ว
ขึ้นหน่อยดี ฟ้องเลยคุณเท่วะยังเท่วะมันคู่ไหม
ก็ขอออกก่อนโอ้ยเนาะ เคาะแม่มันกระเด็นใส่ตากู
ผ่านยางครับแนะนำตัวแน่ขอยังบอกเขาล่างเผื่อเขาดาวอีกโอ้ ตั้งให้อีกเลย
สวัสดีครับ
คู่มา
โอ้
นี่ละเท่เท่
จะได้มีรสชาติเวลาล่าง
สิจัดเท่สิเร็วๆ นั่นละสุดยอดเลย
บ่ได้เทจังสั้นเทจังซี่บ่ได้เทจังสั้น
สิพาไปต้นนั่นใกล้
เฮ้ยนั่นนั่นห้างนึงนั่นนึง นั่นแหม ทั้งเทิงนั่นแหม
ไหน
แต่มันห้างว่าไง
เดี๋ยว
นี่ มึงมาหากูนี่แหมนี่
ใกล้บ้านเถอะหากินนะโอ้
บ่ได้ไกลบ้านอยู่ในบ้านเลย นั่นไหนบ่น่ะเอาหน่อยๆมีอยู่เด้
โอ้ยได้ละ
เออ
ถือว่าเขาเจอ
ฮะ ตัวบ่ขันมึงหันมึงหันบ่มียังมีเห็นบ่
มาใส่วะ
นั่นล่ะปืนนั่นล่ะ เฮ้ยเขาไปคอเลยยกเข้าไปเออแล้วเขาเอาบ่นี่เขาเอาเลยบ่นี่ เฮ้ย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  โอ้เนาะ ก็จังบ่ให้มันคือจังเสี้ยนนี่แม่พวก
ไม่ใครฝากว่านี่
อ่ะ จะฝากมา
หากินรอบบาทเลยครับ นี่ไข่ไงผสมไข่ฝากยัง
กินเบิดละกู
ไข่ผสม
เรื่องหรอกนี่ว่านี่ ที่จงไว้ แม่
เดี๋ยว
นั่นน่ะ
จะแยกไปหน่อย
เอออะไรเงี้ยหรอก
อะไรจะแยกแยกไข่ได้ดีกว่า
เออมันยังนี่สองไข่โอ้ทำห้างแบบแย่อยู่หันแค่นั้นเดี๋ยว
พอเลยนะ
พอเลยตัวพอกินเลยจะมีกินเนาะ ยังหมักไหม ยกขึ้นไปก่อนยกอันนี้ขึ้นไปก่อนมันทีเนี้ยจะเอาไปแทงไหมเออ
ข้างหน้ามันเลย
แทงมันยกมันปนงาไปก่อน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอุ้ยไข่เว้ยไข่เด้อุ้ยมันเนี้ย เฮียเว้ยน้ำมันพี่อีก เออพี่ไข่หนึ่งข้างหนึ่งทั้งสิ โอ้ย แต่มองนี่ก็พอแล้ววะ งานหนึ่งวันนะพี่มาดิ ไป อ๋อจงไว้เนี่ย ไปแต่เล่มเนี่ย เอาพี่มาดิ
เล่นตัวหลังไหม
นี่คนตายตาย
เอา
มือกล้อง
นี่อู้ไหลตัวนั้นเขาแม่เรากัน
เออ
อีกไง ครับท่านยางครับของมักท่านยางเลยครับไข่มดแดงครับ 4 5 1เดียว หากิน หน้าบ้านเลยครับวันนี้ไม่ต้องไปไกลครับ นั่น เลยเกลือได้ถ้วยตัวนั้น
อ่ะ
มาสิพาไปเบิ่งบ้านนี้มา
นี่แหม่ข้างหนึ่งไหม
ใส่
ก็นี่พี่จะมีบอลละนี่ไหม
ใส่
นั่นไหมไอ้บอลตึ๊ก
โอ้นั่นนั่นแม่มันแม่ดอกนะ
มันแง่กันเดี๋ยวอ่านเนี่ยไม่ได้แลนออกมา
แม่ แย่อย่างไอ้นั่น
แง่ยากอยู่พี่จะมาเอาไปก่อน
เอาไงก็ได้ตั้งชื่อใหม่บ้าง
ไปทุกเดือนไป
ใครบัง ใครเป็นนี่ครับบ้านข้างๆนะครับใกล้ๆนี่ครับก็ต้องกินไกลดอก เอาอ่านไว้แล้ว ไม้เฮา
เจ แต่บางเจมันจมแล้วมัน เดี๋ยวลงไปอยู่นี่
ต้องไปไกลแล้วครับ แต่ที่นี่ยางแต่ใกล้ยัง
เออคุณใส่หมดแล้วแต่ว่าพอท่านได้เบิดหรอกว่า
ใช่ดีก็เลย
มันยังเลยหลายหลายห้างอยู่ก็สองสามห้างหนึ่งอยู่หัน
ต้นนี้ใครดีต้นนี้แล้วใครดี
นี่ก็ได้กินอยู่นี่แล้ว
ก็
เออ กินตัวอยู่ในแง่นี่
เพราะว่า ปัจจุบันแล้วปัญญาเองมันสาวพึ่งหูนี่
กูเบิ่งหลายเทื่อแล้วกูเห็นเขาไปแง่เนาะกูไปขายของเอาเขาแง่ กูแง่เป็นกันทั่ววะคุณแล้ว การคุยของผมเลย
ยังเบิ้ง ผมว่าห้อยใหญ่แล้วแต่มันเหมือนอู้นั่นมีได้เห็นป่ะนั่น
นี่เหรอเนาะ
อู้ลน
บ้าพวกมีจังได
ต้นแม่ไหมเป็นกองเลยไหม
หอปะวะว่าเป็นกองหอปะวะ
ยังข้างเดียวยังได้หลายจุดเลย เอางั้นออก เอาสวิงมาจากบ้านเดี๋ยวมันจะจือตัว
จะติวเลย
ให้มาเฟียถือมันเฮ็ดจังซี่แม่ยาง เอาน้ำมันเน็บใส่คิวแล้วเฮ็ดถือใจงั้นถือใจงั้นถือใจงั้นเฮ็ดโอ้ย
โอ้ยอุ้ยแม่งเอ้ย
กูเฮียซะแล้วอู้ยางไรเลยยัง
อุ้ย
ค่อยๆค่อยๆอู้ยางไรเลยวะ
บ่ทันปะ
อายุพูดเร็วนั่น
บ่ทันแม่ยกตัวลงมากองไงมั่งแม่เป็นก้อนเลยนั่นอยู่มั้ง
ไอ้เหี้ย ตัวนี้นี่มันตกนี่เป็นก้อนเลยดิอยู่มาล่างออกตอนละ
อันนั้นๆเราเงาไว้เห็นบอลเป็นยุ่มๆอยู่นั่น
เดี๋ยวจะฟอกมันรถไป
โอ้กูขอ
ป๊าด
แล่นมาหากูตัวเนาะ
รถมันเป็นกองเลยวะ
เอาว่าท่านมันมามันงาใหม่เนาะ
มันพอละ
ออกมาออกมาเนี่ย
ที่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ให้จะเอาอะไรตัวนี้ไหม
ข้ออ่ะ
เดี๋ยว ไว้ไม่นั่งสิ
แนวห้างมันอยู่นั่นมันเนาะ กูนั่นนะเออรถแล้วแล้ว ว่าใครดีได้ต้นนี้นั่นนะห้างหนึ่งยางอ่ะข้างในอ่ะใหญ่ยังอ่ะ นั่นห้างข้างในอ่ะ
เออตัวนี้มันยังมาตั้งใด เงียไปบ่เงียเหรอนะ นี่นะ เอาจากไหนเจ้าได้
นี่ห้างนี่เด้ตั้มๆนี่เด้ เห็นไหมห้างใหญ่ๆนี่ไหม โอ้ถ้ากระเฮี้ยวัดตัวสั่น
บ่ได้
นี่ไหมห้างนี่ไหม
ไอ้
นี่
นี่
ใครจะเนี่ยจะเราใครเอออันนั้นมีอยู่เลยหน่อยๆ ไม่จะแย่เลยนั่น
มาหนีมาหนี
บอก
นี่ตกลงอยู่
นั่นนะห้างนึงนั่น นั่นห้างนั่นนั่น นั่นสองห้างนั่นใครแทนนะกูเลือหรอก
เดี๋ยวเอาเทก่อนเทก่อน
มาเทมาเบิ่งครับมาเบิ่งครับ หากินจ่อๆครับนี่ หากินรอบบาทเลยครับ
จังหวะมือสูซื้อมาสั่งกูจัดการไปแล้ว
โอ้ไข่ไหม ขาวยำทานเลยครับนี่
บอกไปออกก่อน
เทไว้หล่นเดี๋ยวค่อยเจ็บออก
ก็ออกได้ไหมหรอ ค่อยๆก็ออก
พอแล้วพอแล้วอู้ค่อย
เดี๋ยวไปต้นหน้ามันกินต้นหน้าเดี๋ยว
หากินหนาบ้านเลยครับนี่แหละครับหากินรอทุ่งของแท้ครับผม มาถึงก็เอาเลยครับ พานเตยยังไม่ทันมาเลยครับเด้อ สำหรับ FC พานเตย รอกันจังนะครับตอนนี้ เราอยู่เป็นหมูแม่เราอยู่ครับพอเราเสียเราแม่เราไม่มีหมูอยู่นะครับเนาะ
ดูสิ
เดี๋ยวเราติดตามมาน้ำก้นครับ นี่ครับเมืองผลงานครับนี่ ข้าวเดียวครับนี่
โอ้ ยเกือบพอทัน
แค่10 ชิ้นครับไม่ต้องไปไกลแล้วครับ เอาหน้าบ้านเลยเนี่ยครับ ใครอะใครตัว
ว่าหลายปะ
ยางพาไปเนี่ย
ไหน
นี่พายางไปบ้าง ไปต้นย่อไปต้นย่อ ไอ้ดีเลยต้นนี้ พี่มาพี่ ตามมาเอาไงไป ยังอันหนึ่งห้องนั้น ไอ้ต้น ไอ้ ตามมาห้องไหน นี่ ตามมาห้อง แกใครเนี่ย ไปแท้ เนื้อหรอวะ
ตรงนี้
ไม่แน่ ผมก็ห่างๆตัวนี้
ห่างๆคนแล้วแต่ทางไหนได้ใช้ได้วะ
ห่างตัวนี้ ผมหอบต้นละสามห้างนี่ไหมห้างนี่ไหมห้างใหญ่ไหม
ทางนี้คักเลยนี่
งูไปยาวๆข้างนอก
บางที่บาง
ต้นย้อนใครดี
ย่อหันเฮ้ยว่าสิบ่มีบ่มีอย่าง
ห้างวะเหรอ ใครไงพี่กายคนดีใครดีเลย ห้างวะเหรอห้างน้อยนะ ห้างไม่ใหญ่ ห้างนอนยาง ห้างว่าห้างว่าค่อยใหญ่ไปเลย เอาตัวที่ห้างมาพี่นี่วะ
ไหน
นั่นเป็นบ่อนั่น นั่นแม่นไงห้างซื้อนี่เป็นบ่อนั่นนะ ห้างบ่ใหญ่ ตัวที่ห้างวะพี่นี่วะ
ไปล่ะ
นั่นนั่นติดแล้วเลยนั่นละ แต่ใครลดลงแล้วใครลดลงแล้ว
โอ้มันทางหน่อย
ห้างหน่อยโคตร
บุตรประเด็นมาถึงป่าวะ
เอ๊ะตัวมีห้างเหรอ ปกติมันไม่เคยผ่าไปนะตัวนี้
นี่บ่มึง
นี่ อันเดียวคุณไหนห้างไหนหน่อยเดี๋ยวนี้
บอกว่าอยู่บนปลายยาน้ำหันข้างนี่หน่อย ปลายยางก็มีหน่อยๆ
สะสม
ผสมแต้มนะ
เออไป
ข้างบนนี่บอกผม
ผมจะถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตแล้วมันจะถ่ายเหี้ยวหลาย ไปนั่น
ไปแล้ว1 นาที1 วิ 2 วิ 3 วิ
ครับ เอาจะจ่อเลยครับนี่ครับมาเบิ้งครับนี่ อากินไกลๆบ้านแล้วครับนี่ห้างใหญ่แล้วครับนี่พี่น้อง
เดี๋ยวแสงแดด
โอ้ หูขาวเผาเลยอย่างใคร ครับนี่ครับ ต้นม่วงนะครับ ห้างนี้กับพ่อเลยวะนี่ ห้างนี้กับพ่อเลยบ้างนี่
ค่อยๆ
โอ้ ของแท้ครับผม ก็ต้องว่าไล่ย้ายห้างครับพี่น้องมาหาจัดเลยครับ หลังจากที่เขาหายไปหลายมือแล้วครับบริหายไปใช้ครับ ค่างานศพ พอพันเตือนนะครับไปซอยงานเพิ่นจนแล้วงานแล้วครับ เลยไปถ่ายคลิปครับ ไม่มีเวลาไปถ่ายเลยครับ ตอนนี้กลับมาช่วยเราด้วยครับเด้อ หากินจะสูงใครไหมข้างเดียวไหมป๊าด ป๊าดพี่น้อง
<laughs>
โอ้เฮีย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 
ค่อยๆดึงออกมาจากหน่อยดึงแขนออกมาหาเจ้าของ
มาละบัง
ยัง
ครับพี่น้องเดี๋ยวจะลงไม้บ้างครับห้างเดียวครับ เอาลงไม้บ้างครับถ่ายพี่ให้น้องมาเลยครับ ขาวยางพาเลยครับพี่น้อง
สุด
สุดยอดเลยครับ
เอา
มาดูพ่อบังไปกินมือหลัง
พ่อ
ฮะ
ไปกินมาลัง
กินมือหลังครับ
ต้องพ่นหนึ่งห้างมึงไง
ครับ บันทึกก่อนบันทึกไว้เลยกดตรงกลางเอา
บันทึกไว้เลยตัวกลางอีกบ่
ผลงานครับนี่ แง่พ่อข้าวครับนี่แป๊บเดียวครับนี่พ่อได้ก้อยอยู่แล้วครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยววันนี้เฮาสิก้อยสู่กินแล้วครับเนาะ เมนูก้อยไข่มดแดงครับวันนี้ ครับวันนี้ พาพี่น้องมากินก้อยไข่มดแดงนะครับเด้อนี่ สูตรผ่านเตาครับผม ใส่ผงชูรสลงไปครับผงนัวพอประมาณครับ ผมแล้วก็พริกตามด้วยพริกผงครับ พริกผง น้ำปลาแดกครับ ใส่พอประมาณครับจะใส่หลายมันจะเข้มครับ อ๋อครับ หอมผักชีครับหอมซอยนะครับใส่ลงไปครับผม ตามด้วยข้าวคั่วครับตบท้าย ของแซ่บอีสานครับผม หากินยากเลยครับเด้อนี่ไข่มดแดงนี่โลละ400เด้อครับ เอาคนของเขากันครับพี่น้อง นี่ครับ บ่เผ็ดก็เอาพริกใส่อีกจักหน่อยครับ สีมันบ่จาด นี่นะครับเนาะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเนาะ
ซิมว่า
เดี๋ยวซิมมันก่อนครับจักหน่อย
เวลาซิมก็จะเงยขึ้น โอ้
สุดยอดแล้วเนี่ย
บ่ขึ้นบ่ถึกทำไม
สุดยอดแล้วครับ สุดยอด แซ่บดีพี่น้อง มาเริ่มกินด้วยกันนะครับเด้อ ของแซ่บอีสานครับนี่เมนูเด็ดเลยครับ